Good morning, everybody. Welcome to Teacher Namtarn's channel again นะคะ วันนี้ก็มาเรียนผ่าน YouTube กันอีกแล้ว หลังจากไม่ได้เจอกันค่อนข้างนานเลยเนาะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสบายดีใช่ไหมเนาะ หลังจากที่โรงเรียนเราได้มีคลัสเตอร์ไปก็ตอนนี้เราก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูก็เลยทำคลิปวิดีโอการสอนต่ออีกนิดนึง เพราะว่าก่อนที่เราจะปิดไปเรากำลังจะจบบทกันแล้วนะคะ ถ้านักเรียนยังจำได้เรากำลังเรียนอยู่ในเรื่องของ Places Around Me ใช่ไหมคะ แล้วงานสุดท้ายที่คุณครูให้ไปก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปสำรวจว่าชุมชนของตนเองเนี่ยมีสถานที่อะไรบ้าง แล้วก็นำมาวาดเป็นแผนผังถ้าทุกคนยังจำได้นะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อกันนั่นเอง อยากเห็นผลงานของทุกคนมากเลย ไม่ได้การแล้วเปิดเรียนมาต้องได้เห็นผลงานของทุกคนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะ Quick review นี่คือแผนผังชุมชนของ Teacher Namtarn เองนะคะ คุ้นๆใช่ไหมอ่ะ Teacher จะใช้ตัวนี้ในการทวนคำศัพท์ต่างๆ ให้กับทุกๆคนนะคะอ่ะเรามาดู the first one the easiest one นะที่ง่ายที่สุดนะคะ zoo zoo อ่าอันนี้ในหมู่บ้านเราไม่มีนะคะ ชุมชนเราไม่มี Teacher แค่จะเอามันขึ้นมาเป็นตัวอย่าง เพื่อทบทวนคำศัพท์นี้เฉยๆเนอะอ่ะ next opposite the zoo is hospital hospital. Next to the hospital is gas station gas station. ต่อไปค่ะ behind the gas station is the park the park. And then in front of the park is the bank the bank. โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ เราจะเห็น shopping mall shopping mall. Next to the shopping mall is the temple the temple. And then opposite the temple is my house my house. โอเค อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของแผนผังหรือว่างานที่ teacher ได้ให้นักเรียนไปวาดเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมา เปิดเรียนมาเดี๋ยวเราค่อยมาช่วยกันดูเนาะว่าถูกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค Next slide. อ่ะ everybody open your book to page one hundred forty one hundred forty page อะไรนี่เขียนไว้ให้แล้ว อืม อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้เปิดเสียงให้ฟังไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องฟังเสียงสวรรค์ไปก่อนนะคะ อ่ะ มา ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยออกเสียงตาม Where are you going, Penny? Where are you going, Penny? Penny ก็เลยตอบว่า I'm going to the shopping mall. I'm going to the shopping mall. อ่ะ เสียงผู้หญิงต้องเสียงเล็กๆนิดนึง เออ อ่ะ เอาใหม่นะคะ Where are you going, Penny? คราวนี้ให้ทุกคน repeat after me. Where are you going, Penny? ต่อไปค่ะ เพนนีตอบด้วยเสียงเล็กเสียงน้อยนะคะ I'm going to the shopping mall. I'm going to the shopping mall.
เก่งมากค่ะทุกคนหนุ่งเสียงเกรวกราวเลยอ่าไป เมื่อกี้ผู้ชายเขาถามว่า where are you going ก็คือแปลว่า คุณจะไปไหนเพนนี่เพนนี่เลยตอบว่า ฉันกำลังจะไป shopping mall นะคะอ่ะทีนี้ค่ะเพนนี่ก็เลยถามกลับว่าเพนนี่เลยถามกลับว่า Are you going to the shopping mall too? Are you going to the shopping mall too? เธอจะไป shopping mall ด้วยเหรอ ผู้ชายตอบว่าอะไร No, I'm going to the toy shop. I'm going to the toy shop. No, I'm going to the toy shop. ผู้ชายไป shopping mall ด้วยไหม ไม่ไปนะคะ เขาตอบว่า no แต่เขาจะไปไหน ไป toy shop นั่นเองนะคะอ่าแสดงว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนถามว่าเพื่อนจะไปไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวพอเปิดเรียนมาจะให้เพื่อนชี้เลยนะ ในแผนผังของตัวเอง แล้วก็ถามกันเอง จับคู่กันเองนะคะ เปิดเรียนมาก่อนเดี๋ยวคุณครูพาทำอ่ะ move to the next slide เป็นช่วง ask and answer ทุกคนเห็นไหมคะว่านี่คืออะไร bank ใช่ไหม bank ถ้าคุณครูจะถามว่า Are you going to the bank? Are you going to the bank? อ่ะ รูปนี้คือ bank ใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาไปแบงค์ใช่ไหมอ่าถ้าไปเราจะตอบว่า yes I am. Yes I am. เอาใหม่นะคะ ฟังประโยคคำถามใหม่ Are you going to the bank? Yes I am. Are you going to the bank? Yes I am. อืมพอได้ไหมคะอ่าถ้าไปตอบ yes I am นะคะอ่ะทีนี้สไลด์ต่อไป อันนี้คือ school คำถามค่ะ Are you going to the park? อืม ไป park ไหมเนี่ยเขาให้รูป school มาใช่ไหมเขาให้รูป school มา เพราะฉะนั้นไม่ได้ไป ไม่ก็คือ no นะคะ no อะไรล่ะ No I'm not. No I'm not โอเคไหมอ่า โอเคค่ะ ทีนี้ไปสไลด์ต่อไปของพวกเรากันนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือรูป park นะคะ นี่คือรูป park คำถามค่ะ Is she going to the park? Is she going to the park? เขาถาม she she แปลว่าใคร หล่อนผู้หญิงนะคะ ถ้าถาม she เราก็ต้องตอบ she นะคะ รูปนี้เขาให้ park มา แล้วถามว่าไป park ไหม ก็ไป เราก็ตอบว่า yes อะไร Yes she is. Yes she is นะคะ เอาใหม่ คุณครูจะถามแล้วให้นักเรียนตอบนะคะ Is she going to the park? Is she going to the park? Yes she is. Good job. อ่ะ สไลด์ต่อไป ตึงตึงตึง รูปนี้คือ temple. This is a temple. แต่คำถามถามว่า Is he going to the hospital? อืม อะไรเนี่ย ให้รูป temple มาแต่ถามว่าไป hospital ไหม ก็ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่แล้วก็ตอบ no ถาม he ตอบ he ค่ะ ก็ no he isn't นั่นเองนะคะ no he isn't อ่า จบไปแล้วสำหรับช่วง Ask and Answer นะคะ เป็นช่วงของการฝึกตอบคำถามของเรา คราวนี้ในช่วงงานของเรานะคะ Teacher มีงานมาให้นักเรียนทำนั่นก็คือ จากครั้งก่อนที่เราได้วาดแผนผังชุมชนของเราไป แล้วก็ได้เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยแล้วเนี่ย Teacher อยากจะให้นักเรียนนะคะนำแผนผังเหล่านั้นเนี่ยไปแปะที่บอร์ดกลางศาลากลางหมู่บ้านนะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนในหมู่บ้านเนี่ยได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะพวกเราก็จะได้มีโอกาสโชว์ผลงานของเรานะโชว์ผลงานไม่พอนะคะ พวกเรายังมีโอกาสได้ยังไงคะ สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้กับชุมชนด้วยใช่ไหม ให้เขารู้ว่าเนี่ยชุมชนของเราเนี่ยมีสถานที่นี้นะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอันนี้นะ นี่หมู่บ้านเรามีไอ้ที่ศาลากลางหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าใครไม่อยากแปะที่นั่นนะคะ ก็สามารถแปะบอร์ดกลางของโรงเรียนของเราเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนหรือว่านักเรียนของพวกเราได้ นักเรียนก็ถือว่าเป็นคนในชุมชนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถประชาสัมพันธ์ถึงชุมชนผ่านนักเรียนของเราได้เช่นเดียวกันเนาะทุกคนนะให้เขาเห็นว่าเนี่ยคือโปรเจกต์ใหญ่เป็นงานชิ้นเอกผลงานชิ้นโบแดง masterpiece ของเรา นักเรียนชั้นป สาม สวยงามเวอร์อืม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกอ่ะแต่ช่วงนี้โรงเรียนเรายังเข้าไม่ได้เนาะก็ยังไม่ต้องมาแปะในโรงเรียนนะคะ นักเรียนเก็บไว้ก่อน ถ้าใครอยากแปะที่โรงเรียน หรือถ้าอยากแปะที่ศาลากลางหมู่บ้านก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปติดเลย บอกผู้ใหญ่บ้านด้วยก็ได้นะคะ นักเรียนเขาจะได้ไม่ตกใจเนาะอ่าคราวนี้เราใกล้จะถึงจุดจบของคลาสนี้กันแล้วนะคะ What we learned today วันนี้เราได้เรียนอะไรกันบ้างอ่าวันนี้เราได้เรียนอะไรกันบ้างครูน้ำตาลสอนอะไรไป ประโยคที่หนึ่งที่ครูน้ำตาลสอนในวันนี้นะคะคือ Where are you going? Where are you going? คุณกำลังไปไหน อ่ะถ้าเกิดว่ากำลังจะไปกำลังไป hospital เราก็ตอบได้ว่า I'm going to the hospital อืม I'm going to the hospital หรือเมื่อกี้ที่เพนนีกำลังจะไปอ่าผู้ชายถามเพนนีว่า Where are you going, Penny? เพนนีตอบว่า I'm going to the shopping mall นั่นเองนะคะ อ่ะมีอีกหนึ่งประโยคที่เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ Are you going to อ่ะตัวอย่างค่ะ ถ้าคุณครูให้รูป park มา ให้รูป park มา Are you going to the park? Yes, I am. อืม แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปก็ตอบว่า No, I am not นะคะอ่ะ คราวนี้มีอีกหนึ่งประโยคที่เรายังไม่ได้เรียนแต่จะ โอ้โอ้เรียนแล้วอันนี้ <laughs> is she หรือ is he going เรียนแล้วเรียนแล้วอันนี้ sorry sorry ค่ะ อ่ะ ประโยคถัดมานะคะนักเรียน เป็นประโยคในการถาม she หรือ he นั่นเองนะคะ เราจะสามารถถามได้ว่า is she going to the park หรือ is he going to the park เราก็ตอบได้ว่า yes, she is หรือ yes, he is หรือว่า no, she isn't หรือ no, he isn't นั่นเองนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการเรียนรู้ของเราภายในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน มีแค่ สาม ประโยคที่เราได้เรียนกันไป สาม ประโยคนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราเปิดเรียนมา teacher จะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กันมานะคะ แล้วก็ให้จิ้มสถานที่แล้วก็ถามเพื่อน โอเคไหมคะ เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมตอนเปิดเรียนพร้อมกันสำหรับวันนี้ teacher ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ได้มาดูคลิปนี้แล้วก็ร่วมเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันไปพร้อมๆกัน ภาษาอังกฤษฝึกวันละนิดจิตแจ่มใส ถ้าอยากพูดได้พูดดีต้องมาเรียนด้วยกันกับ Teacher Namtarn นะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ Thank you and see you next time. Bye bye.